อย่างวันนี้พี่ก้อยที่เราไปรับพูลวิลล่ามาเนี่ยค่ะ คือพูลวิลล่าที่พัทยาเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วกลุ่มลูกค้าหลักๆที่ทางโครงการเล่ามาก็คือจะเป็นลูกค้าจากกรุงเทพนี่แหละที่เป็นนักลงทุนกรุงเทพ
อืม
เพราะฉะนั้นในมุมออยอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวออจะไปนำเสนอมีนักลงทุนอยู่ในใจและในมุมนายหน้าเนี่ยเราควรจะให้ข้อมูลเชิงลึกกับเขายังไงได้บ้างเพื่อดึงดูดใจกลุ่มนักลงทุนนะคะ
สำหรับที่เราจะนำเสนอนักลงทุนเนาะส่วนมากเนี่ย คนก็จะเริ่มมองหา ปกติก็อาจจะมีการลงทุนที่กรุงเทพ
ค่ะ
เสร็จแล้วมันก็ต้องกระจายความเสี่ยงกันก็อาจจะมาที่พัทยาภูเก็ต
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งเชียงใหม่
อืม
เพราะว่าคนส่วนมากนะ ถ้าพัทยาเนี่ยมุมมองของพี่ก้อยนะทำไมถึงมาลงทุนพัทยา
ค่ะ
เพื่อว่านอกจากกระจายความเสี่ยงและตัวพัทยาเองก็ยังอยู่ใกล้กรุงเทพแค่ประมาณชั่วโมงกว่า
อืม ใช่ ค่ะ
การดูแลก็ง่ายด้วย
ค่ะ
หรือว่าจะมาพักเองก็สะดวก
ใช่
สิ่งที่จะต้องมองเราเป็นในหน้าอสังหานะคะ ในแง่ของเรื่องของ yield กับ Capital Gain
เยอะไม่ต้องเขียนอ้าว
วันนี้เราสามารถที่จะให้เช่าอาจจะเป็นรายวันก็ได้ ถ้าเป็นพูลวิลล่าอย่างไฮแลนด์พาร์คหัวใหญ่ เราสามารถที่ให้เช่าคืนละประมาณ หมื่นสองพัน ได้นะคะ
ใช่
หมื่นสองพัน ถึงหมื่นห้าพันคืนละต่อคืน
คืนละเนาะโอ้ ค่ะ
ขึ้นอยู่กับ type สมมติว่าเป็น type เล็กนะ เก้าจุดเก้า
อื ม
ล้าน คืนหนึ่งเราสามารถให้เช่าได้ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ได้ แต่ว่าไซส์ใหญ่ที่เราถ่ายกันเมื่อกี้เนี่ย ที่ตัว สิบหกจุดเก้า ล้าน สามารถที่จะให้เช่าคืนหนึ่งเนี่ย หมื่นสองพัน ถึง หมื่นห้าพัน ได้เลย
หมื่นสองถึงหมื่นห้าถ้าเกิด
ใช่คิดดูว่าอยู่เท่าไหร่
ใช่เนาะคือขนาดคิดแค่ยี่สิบวันสมมติเนาะโอ้น่าสนใจมากเลยค่ะ
จริงค่ะ แล้วก็จะมีทีมบริหารงานให้ด้วย ซึ่งเป็นทีมของโครงการเขาเอง
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ
เออ
นอกจากเช่าเป็นรายวันแล้ว เรายังเช่าเป็นรายเดือนหรือว่าเป็นรายปี
ค่ะ
ถ้าเช่าเป็นรายเดือนเนี่ย บางทีต่างชาตินะ ไม่ว่าจะเป็นยุโรป สิงคโปร์ เกาหลี หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มาเมืองไทยอย่างเนี้ย
ค่ะ อ่าใช่
สนามกอล์ฟเนี่ยก็จะมีชาวเกาหลีที่เขามาตีกอล์ฟที่นี่นะคะ
ใช่เยอะมากแล้วก็ไม่ไกลด้วยเนาะพูลวิล่
ใช
ล่าเรา
ไกลนิดเดียว เขาอาจจะเช่ากันแค่หกเดือน
ใช่ อืม
พอเช่ากันหกเดือนรู้ไหมว่าสิ่งที่จะได้ยิวสูงมาก
อ๋อ
มันจะสูงกว่าการที่เราให้เช่าเป็นรายปี
ไปปีอ่า
อ่า เราอาจจะคิดถูกกว่า เพราะเรามาปล่อยเช่าเป็นรายหกเดือน
ค่ะ
หรือว่าสามเดือนก็แล้วแต่
อ่า
นะคะ ยิวก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยแต่ถ้าในกรณีที่ทั้งปี
ค่ะ
เราให้เช่า เก้าล้านเก้าเนี่ย ค่าเช่าเราการันตีได้ที่ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน
อื ม
ดีไหม
ดีค่ะดีค่ะ
มันจะคุ้มกับการที่ถ้าสมมติว่าวันนี้เรากู้แบงค์เนาะ ซื้อบ้านสักประมาณ เก้า เก้าจุดเก้า หรือว่า สิบ ล้านเนี่ย ให้เช่า
ค่ะ
ห้าหมื่น บาท พี่ก้อยถือว่าเป็นยิวที่ดีห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
ดีค่ะ
เลยทีเดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนาะ และส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ Capital Gain
ค่ะ
Capital Gain ก็คือมูลค่าที่จะเพิ่มสูงขึ้น ห้า ปี สิบ ปีมูลค่าขึ้นแน่นอน
ค่ะ เออใช่ค่ะเพราะเมื่อกี้เห็นถนนอะไรก็ขยายเนาะตลอดเส้นทางที่เราไป
ใช่ค่ะ นี่คือวิธีการในการที่เรานำเสนอนักลงทุนเวลาเราขาย เราต้องให้เขาเห็นว่าผลตอบแทนของวันนี้อะไรที่เขาจะได้
ค่ะ
พี่ก้อยว่าเวลาขายนักลงทุนมันจะง่ายนะ
ใช่
เรานำเสนอตัวเลขแบบเป๊ะๆอะ
จริง
พอเขาเห็นตัวเลขเห็นโอกาสแค่นั้นเองเขาก็ ตัดสินใจในการลงทุนคุยง่ายขอให้ราคาได้
แล้ว ใช่แล้วเรามาลงพื้นที่เองเราก็เห็นโอกาสด้วยเนี่ยพอเรามาลงพื้นที่อะค่ะเราก็จะเห็นเลยว่าในพื้นที่โดยรอบชาวต่างชาติเยอะมาก
อืม
ใช่ค่ะเป็นโอกาสที่ดีของนักลงทุนเลยค่ะ
แล้วก็สวยมากด้วยเนาะที่นี่อ่ะชอบนะ
สวยมากสวยมาก
นี่คือชีวิตนายหน้าอสังหาค่ะ ชิลมากเลย ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ
ค่ะ
ไปแล้วค่ะ